สวัสดีคนรักเผือกอ้อยนะคะทุกคน วันนี้ป้านันพามาเอาน้อง 1 กิโลนะคะ ทุกคนมาดูกันนะ ข้างหลังป้านันก็จะเป็นเผือกหมด ข้างหน้านู้นก็จะเป็นเผือกนะคะ อันนี้คือเผือกหลังบ้านเนอะ ค่ะ เผือกบ้านสวนเหมือนฝันนะคะ ทุกคน มากลับกล้องให้ดู ป้านันจะเอา 1 กิโลนะคะ อันนี้เอาไปชั่งดูเนาะว่าจะถึงไหม ค่ะ มาดูกัน ป้านันจะเอา 1 กิโลนะคะ จะถึงไหมนะ ถ้าไม่ถึงเราจะมาเอาเพิ่มนะคะ ถ้าเกินก็อาจจะแถมๆไปในนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่ป้านันจะตัดตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวป้านันจะกลบดินแล้วก็ให้น้องแตกใหม่เพิ่มนะคะ นี่ตรงนี้เดี๋ยวก็จะแตกใหม่เนี่ยตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะแตกใหม่มานะคะ ค่ะ จะถึงโลไหม ทุกคนว่าจะถึงโลไหม รุ่นนี้จะถึงโลไหม ถ้าไม่ถึงก็มาเอาเพิ่มนะคะ ถ้าถึงก็ ถ้าเกินนิดๆก็เผื่อๆไปนะคะ ทุกคน นี่ตัดปลายเพราะว่าลูกค้าจะเอาไปปลูกต่อ แล้วก็อยากจะทานดูนะคะ เดี๋ยวป้านันจะตัดเป็นสองท่อนแล้วก็ใส่กล่องไป ถ้าเป็นแบบนี้ปล่อยไว้ได้นานนะคะ อันนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 1 โล 3 ขีดอะ เดี๋ยวเราไปชั่งกัน เห็นตรงนั้นไหม อันนี้ต้นกลางๆนะคะ มีใหญ่กว่านี้ แล้วก็มีเล็กกว่านี้ค่ะ อยากเห็นใหญ่กว่านี้ไหม เดี๋ยวป้านันส่องดูให้นิดนึง ไม่ได้มาทำอะไรเลย เห็นไหม เผือกอะปลูกง่ายไหม <laughs> ถ้าอยู่กับคนขยันจะสวยกว่านี้อีกมั้ง เนี่ยอยู่กับคนขี้เกียจเนี่ยไม่ได้ทำอะไรอีกเลยนะคะ นี่รกรุงรังมาก ตั้งแต่ปลูกมาก็ไม่ได้มาใส่ปุ๋ย ไม่ได้มาใส่อะไรเลยนะคะ ป้านันยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้น้องเลย นี่ใหญ่ไหม นี่ใหญ่ไหม อันเนี้ยเกินโลแน่นอน ดีไม่ดีปาเข้าไปเป็นโล 8 ขีด ประมาณ 2 โลนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ ไปชั่งกัน ชั่งตัวนี้กัน รกไหม รกมากทุกคน นี่เผือกอ้อย เผือกอ้อย เผือกอ้อย ชั่งกันค่ะ สองท่อนแล้วก็มาชั่งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราถ่ายมันไม่ได้ เนี่ย 1 กิโล 2 ขีดนะคะ 1,214 นะคะ ทุกคน 1 กิโลกว่านะคะ 1 กิโล 2 ขีดนิดนึงนะคะ ค่ะ เห็นไหม ป้านันบอกแล้วว่ามันน่าจะได้อยู่ 1 กิโล 3 ขีด แต่ว่าขาดไปนิดนึง <laughs> ทายไม่ถูกเลยอะนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนอะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจเนอะ นะคะ ทุกคน ขอบคุณเจ้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจตี้มีหื้อกับสวนเหมือนฝันนะเจ้า ขอบคุณเจ้า